สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันใน Diablo IV แฮ่ Diablo 4 แฮ่ถูกแล้ว <laughs> มีมุกกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ จากประสบการณ์การเล่นในระดับหนึ่งอาจจะเห็นหลายๆช่องรีวิวแล้วก็ขอรีวิวกับเขาบ้างนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวไม่ได้ละเอียดนักนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นแบบทุกคอนเทนต์ที่มันแจกฟรี เขาเรียกว่าแจกฟรี <laughs> ทุกคอนเทนต์ที่มันสามารถเล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีพูดของถึงนี่พูดเบ้ ตัดแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะพูดถึงเรื่องกราฟิกก่อนครับ กราฟิกถามว่าอันนี้ผมเปิด low นะ เพราะว่าอัดด้วยอะไรด้วยแม่งผมว่ามันกินสเปคอยู่ optimize มาก็ไม่ได้เป็นปัญหามากแต่ว่าแอบกินสเปคกับเครื่องผมว่าคอมผมกากนะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ผมว่ามันให้กลิ่น Diablo 2 Resurrected นะครับที่เขาเอามาทำใหม่คือกลิ่นแม่งใกล้กันมากเลย ก็ความอึมครึมความมืดความอะไรอย่างนี้ก็คือแจ่มแจ่มแมวกับเพาะกระพะกระพิเลยครับ ก็สวยสวยงามในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ เดี๋ยวผมไปแบบไป test ออกไป test หน้าเมืองดีกว่า เราจะได้แบบว่า เห็นด้วยว่าแบบ เนี่ยเสียงวงเสียงว้าอะไรแจ่มครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นด้วยว่าแบบเอฟเฟกต์หรืออะไรอะไรประมาณไหนนะฮะทั้ง skill เอยอะไรเอยนะครับ โอเคดูว้าวาร์ปอย่างจ้าบเฮ้ยทำไมมานี่วะ อ๋อโอเคถูกแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองเดินออกไปนอกเมืองดูอ๋อเป็นไงเนี่ยมันให้กลิ่น Diablo 2ส่วนตัวผมเลยนี่นี่คุณ อุ้ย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 คุณได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม เก็บมีดอ่ะคือแบบว่าในเรื่องของ sound อ่ะ เนี่ย sound มันแบบเก็บละเอียดเนี่ย เสียงแบบพายุลมฝนเสียงไฟได้ยินไหม เสียงเดินเนี่ย เสียงเดินต่างๆเสียงบรรยากาศคือต้องให้เขาเลยนะครับต้องให้เลยทั้งกราฟิกและเสียง sound นะครับสำหรับการรีวิวอันนี้คือแบบว่าผมไม่ได้รีวิว gameplay ละเอียดแต่ผมรีวิว detail ที่เขาทำมาใหม่เนี่ยแสงเงา เขาแบบตั้งใจอัดเสียงหรืออะไรนี้ผมต้องยกยอเลยอันนี้อวยอวยอวยเรื่องกราฟิกและ sound มากนะฮะก็เดี๋ยวพอจบตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปพูดถึง gameplay แล้วตอนนี้ gameplay อ่ะ ถ้าให้พูดก็คืออ่ะเดี๋ยวพูดถึงระบบ skill กันดีกว่าเบาเสียงเกมนิดนึงระบบ skill อ่ะจะเป็นผัง skill คล้ายๆแบบ Diablo 2 เลยเนาะแต่ว่ามันก็จะมีความยืดหยุ่นกว่านะครับมี basic skill core skill มี อันเนี้ย agility skill แบ่งเป็นหมวดหมู่ไปนะครับ Paragon ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเนาะตอนนี้ ในนะที่ผมเล่นแล้วก็ยืดหยุ่นในการ refund ได้ตลอดเวลาโดยใช้เงิน refund ยิ่งเวลเยอะก็อาจจะใช้เงิน refund เยอะนะครับเพราะว่าใช้แต้มเยอะก็ ก็ไม่ได้ยุ่งยาก สำหรับใครที่อยากจัด build ก็ถือว่าได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มีพวก Legendary Item นะครับ ที่จะมาผสม build เหมือน Diablo 3 จริงๆ Step Mod Effect ส่งผลต่อ skill คล้ายๆ Diablo 3 หมดเลย ถ้าเปรียบเทียบกับเกมเป็น Diablo 3 ที่อัปเกรดระบบขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ตัวระบบแผนที่นะครับ จะเป็นเชิง Open World นะครับ จะไม่ได้เป็นแบบเส้นเรื่องโดยตรงแบบการทำ quest หรืออะไรเงี้ย เนี่ยคือแบบ quest ผมแบบโดดไปทำอันนู้นทีอันนี้ที อย่างอันนี้มันล็อกใช่ไหม อันนี้น่าจะล็อกนะ แบบนี้ล็อก อันนี้อะไรอะ เวอร์ชันก็ล็อกเหมือนกันล็อกล็อกแม่งล็อกหมดเลย ก็คือผมก็จะโดดไปทำอันนู้นทีอันนี้ที คือแบบว่า side quest ก็ทำตรงนู้นทีเดินมันคือมันไม่ได้เป็นเส้นตรง แล้วจุด warp มันก็แบบรู้สึกว่าไกลนะครับมันแตกต่างจากอันเก่าๆอะครับสำหรับ quest ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวที่ผมมองนะครับ หรือว่าผมเล่นผิดวิธีก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าผมโดด quest นู้น quest นี้เนี่ยอะไรอย่างนี้เนาะถ้าตกหล่นหรือผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ มันเป็นประสบการณ์การเล่นของผมด้วยนะฮะที่ยังไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็จะมารีวิวก่อนมันจะปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะได้มีภาพประกอบคลิปที่สวยงามนั่นเองนะครับ ส่วน dungeon แม่งแบบโคตรยาวแบบยาวแบบ ใช้เวลาโคตรนาน <laughs> กว่าจะเจอห้องบอสอะแบบโอ้โหตอนผม stream ผมแบบยังไม่เจอบอสอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็อาจจะแบบ นิดนึงนะ วันหนึ่งแม่งอาจจะลงได้แค่ดันเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะให้พูดถึงเลยก็คือแบบว่าสำหรับใครที่ซื้อเกมนี้ก็ผมมองว่าคุ้มนะ มันเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะ ในอนาคตก็มันไม่มีอัปเดตอะไรไม่รู้ที่เขาบอกกันนะ โอเค แล้วก็ World Boss ต่างๆ อันนี้ผมไม่ได้ไป test นะ เพราะไม่รู้มันเวลาอะไรยังไงนะครับ เพราะไม่ได้มีเวลาเล่นเหมือนกัน ก็มาทำคลิปนี้ก็บอกอะไรคร่าวๆประมาณนั้นเนาะ วันนี้ก็เปิด pre-order แล้วครับ เปิดจริงวันที่ 6 มิถุนาโอเค จากการสัมผัสก็อ่ะโชว์เอฟเฟกต์ให้ดูอีกที ก็ดูดิโคตรโหดโคตรโหด เกิดมาเป็น Rogue โคตรโหด เปิดจริงผมก็คงจะเล่น Rogue นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ มีอะไรที่ผมตกหล่นไหมก็มีคอลเลกชันเก็บ challenge ต่างๆ เหมือนจริงๆเหมือน Diablo 3อัปเกรดขึ้นมานะครับ จริงๆ อันนี้มันควรเป็น Diablo 3 ด้วยจากใจผมเลย ถ้าจะให้อวยผมก็ยังไม่ได้ให้คะแนนหรืออวยอะไรมาก เพราะว่าสัมผัสมันก็ยังแบบไม่รู้ว่าผมมันจะพูดแบบว่า ถ้าเคยเล่น Diablo 3 ก็คือ มันก็มีกลิ่น Diablo 3 อยู่อะยังไม่ได้หวือหวาสำหรับผม หรือมันหวือหวาในเรื่องของภาพที่แบบเหมือน Diablo 2 แต่ว่าระบบอะไรก็เหมือน Diablo 3 ส่วน gameplay การต่อสู้ก็ยากขึ้น ยากขึ้น
I need more time.
ต้องมีการ dash หลบมี มุบมับมุบมับอะไรอย่างนี้ไม่ได้ถึงกับง่ายเหมือน Diablo 3 นะครับ มาสล็อตการสร้างตัวละครมีให้ 10 สล็อตนะครับ จากการรีวิว แล้วก็ World Tier นี่มี tier 3 1 2 3แล้วก็4นะครับ ไปถึงเลเวล 90 นะ ตอนนี้ที่ผมเห็นอาจจะถึงเลเวล 100 อะไรอย่างนี้ ก็ create new character เรามาดูกัน character จะมีอะไรอ่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ Barbarian นะฮะ Barbarian โอ้ มันไม่ห่อนะครับ เดี๋ยวให้มาดูไม่ล็อกเพศนะครับ อันนี้ไม่ล็อกเพศ มี customize ได้ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ต้องมาลองดูกันนะครับ นี่มีผมมีอะไรต่างๆ ก็ระดับผมก็คือจะอันนี้เลยกดเลย อันนี้ก็จะเป็น Necromancer นะฮะBarbarian นี่ไม่พุ่งออกมาพยักหน้าเหมือน Diablo 2 <laughs> นี้ Sorceress นะครับ Sorcerer Sorcerer ปะอ่าน Sorcerer Sorceress วะไอ้เหี้ยอ่านผิดขออภัยน่าจะ Sorcerer แล้วกัน นักเวทนักเวท Rogue Rogue ที่ผมเล่นก็ Druid นะครับ Druid ก็หมาป่านะนั่นเองโอเค5ตัวละครนะครับ ตอนนี้อาจจะมีมาเพิ่มหรือเปล่าในอนาคตก็ อาจจะเป็นไปได้นะก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรมากมายนะ ตามนี้ก็ รีวิวก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ตกหล่นหรือเสริมอะไรกันได้หรือ คนเล่นเนี่ยรู้สึกยังไงกับอันนี้ก็ลองบอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ให้คะแนนความชอบขนาดนั้นนะครับ ยังแบบปกติอยู่ ตอนนี้ยังปกติอยู่ รอเปิดจริงดีกว่า เดี๋ยวตั้งใจเล่นจริงๆ เปิดจริงก็คงเล่นจริงๆยาวๆครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ